สวัสดีครับพบกับโอเล่คิวครับสำหรับวันนี้นะผมจะมาทำการแกะกล่องรูบิกนะครับผมก็กล่องในวันนี้ก็ขอบคุณทางร้าน Candy Speed นะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้นะครับผมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะ นี่ครับโหตัว bubble หนามากนะครับ กาแบบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมครับก็มีตัว bubble ห่อมานะ ก็ของในวันนี้ค่อนข้างที่จะเบานะครับไม่มีรูบิกนะครับแต่ว่า มีของที่น่าตื่นเต้นนะครับผม โอเคครับ มาดูข้างใน bubble กันโอ้ ห่อสองชั้นครับทุกคน โอเคได้แล้ว นี่นะครับ อันนี้คืออะไรครับมีหลอดฉีดยาครับไม่ใช่ ของคุณหมอนะอันนี้ไม่ได้ขโมยคุณหมอมานะครับผม อันนี้มันคือน้ำยาหล่อลื่นรูบิกนะครับผม เป็นน้ำยาที่ผมเคยพูดถึงนะเป็นน้ำยาที่ผมไว้ใช้หล่อลื่นให้สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการ modify พี่น้ำยาจากแบบพรีเมียมมากๆครับอันนี้เป็นน้ำยาจาก The Cubicle Lab นะครับผมที่ร้านที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกที่ทางอเมริกาเขานะผม ก็ตอนนี้ทาง Candy Speed นะครับนำน้ำยาพวกนี้เข้ามานะครับผม ก็เป็นน้ำยาที่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าทาง Candy Speed นำตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวหลอดฉีดยาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่า Cubicle นะครับ Silicone Lubricant นะครับ weight 5นะครับผมซึ่งมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5 weight นะครับผม แต่ตอนนี้ทางCandy Speed นะครับผมนำเข้ามาแค่ weight 5นะครับผม แล้วแต่ละ weight นี่มันคืออะไรครับแต่ละ weight มันคือความหนืดนะครับผม weight 5ก็คือหนืดที่สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่ง weight 5เนี่ยต้องพูดง่ายๆครับเป็นตัวที่โคตร standard นะครับผมระดับโลกมีกันน่าจะแบบเกือบทุกคนครับมันเป็นตัวที่นุ่มมากๆครับมันให้ความหนืดและโคตรนุ่มนะครับตัวนี้ครับ หลายคนเขาใช้กันนะครับหล่อลื่นรูบิกหล่อลื่นตัวสปริงเขาใช้กันเยอะมากนะ ตัวที่2ครับลืมบอกครับตัวนี้นะครับ มาที่ราคานะครับ200 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับหลอดฉีดยานะครับให้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย ตัวที่2ครับ ตัวที่ผมชื่นชอบมากตัวนี้ครับ มิทิกนะครับผมมิทิกนะครับมันเป็นน้ำยาหล่อลื่นรูบิกนะครับที่สกัดมาจาก พืชนะครับผมเป็นว่านหางจระเข้นะครับ ก็อันนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่ามันหนึ่งครับคือความลื่นครับให้ความลื่นแล้วก็นุ่มนะครับมันทั้งลื่นทั้งนุ่มตัวนี้คือแบบใส่โคเดียวแล้วคือจบครับทั้งลื่นทั้งนุ่มอันนี้คือดีมากๆครับผม อันนี้นะครับมาที่ราคา250 บาทนะครับผมตัวนี้ ตัวต่อไปครับคืออันนี้ครับหลายคนน่าจะเคยเห็นเคยได้ยินมาบ้างนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดังมากๆนะครับผม DNN 37นะครับผมใครที่เคยมีนะครับอันนี้จะแปลกตานิดนึงเพราะอันนี้มันเป็นแพ็กเกจใหม่ครับผมเป็นสีดำนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นน้ำยารูบิกที่แบบเพิ่มความลื่นครับลื่นแบบลื่นสุดๆนะครับไม่ได้ให้ความนุ่มเลยอันนี้แบบคือลื่นมากๆครับใครลูกฝืดๆอยู่ใส่นี้คือแบบลื่นปลื้ดเลยตัวนี้ แบบลื่นเต็มแม็กเลยนะอันนี้อยู่ที่ราคา250 บาทเหมือนกันนะครับส่วนตัวต่อไปนะผมเป็น อันนี้เป็นตัวที่ผมแบบสะสมแรกๆของน้ำยา The Cubicle เลยครับผมอันนี้คือแบบโคตรดีนะครับมันจะให้ความนุ่มมากๆนะครับ อันนี้นะครับ เป็นน้ำยาหล่อลื่นรูบิกที่เป็นซีรีส์ของ Angstrom นะครับผมอันทางขวาเนี่ยที่จะเป็นแบบดูเป็นสีขุ่นๆกว่านะครับผมอันนี้นะครับเป็น Angstrom นะครับ Dignitas นะครับผม ตัว Dignitas เนี่ยที่เป็นสีขุ่นๆเนี่ยมันจะให้ความหนืดที่สูงมากๆครับหนืดแบบสูงมากๆจริงๆครับมันเป็นซิลิโคนนะครับตัวนี้แบบมันจะหนืดสูงมากๆเลย ส่วนอันนี้ครับจะเป็น Angstrom Gravitas นะครับเป็นสีขาวนะผมคล้ายๆสีนมเลยอันนี้จะให้ความหนืดที่น้อยกว่าตัว Dignitas นะครับแต่ว่ามันก็มีความนุ่มสูงนะครับถ้าใส่ตัวนี้ ต่างประเทศเขาใส่แบบระดับโลกเขาใส่สองตัวนี้ผสมกันนะครับคือแบบโคตร god มันนุ่มมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ไม่ได้มาแค่พูดอย่างเดียวนะผมจะมาทำการ set up นะครับรูบิก อันนี้ผมยังไม่แน่ใจแต่ผมลังเลให้ตัวนี้แทบจะเป็นลูก main ได้เลยครับคือ CH นะครับตัวที่เพิ่งแกะกล่องไปครับ CH Moyu Weilong WRM 2021 นะครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ ปรับอะไรเลยครับเป็นค่าที่จะมาจากโรงงานเลยนะครับผมซึ่งผมโคตรชอบอยู่แล้วแต่วันนี้ผมจะมาทำการ set up นะครับด้วยน้ำยารูบิกที่ผมเพิ่งได้มานะครับผมที่อยู่ในร้าน Candy Speed นะผมต้องบอกก่อนน้ำยา5ชนิดนี้ครับเป็นน้ำยาที่ผมชอบมากๆนะครับผม เดี๋ยวดูกันดีกว่าครับว่าผมใช้น้ำยาตัวไหนกันบ้าง โอเคครับน้ำยาที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ทั้งหมด4ตัวนี้ครับใช้ Angstrom Dignitas นะครับผม แล้วก็ Mystic ครับผมแล้วก็ DNN 37 แล้วก็ นี่ครับตัว Weight File นะครับผมซึ่งโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ set up กันก่อนเลยดีกว่านะ อย่างแรกนะครับผมจะให้ทุกคนนะครับทำการ แกะรูบิกออกมานะครับ แกะรูบิกออกมา อันนี้ผม อันนี้ขออภัยครับยังไม่แกะดีกว่านะผมว่าตัวนี้ของผมมันยังไม่ได้เปื้อนนะครับปกตินะครับถ้าใครที่เป็นรูบิกที่เก่าหรือว่าไม่ค่อยทำความสะอาดเอาแกะออกมาครับทำการขัดครับแต่นี้คือผมเป็นรูบิกใหม่นะครับดังนั้นไม่จำเป็นครับ อันนี้ผมขออนุญาตแค่เปิดที่ตรงฝานะครับเปิดฝา ประมาณนี้ แล้วจากนั้นยังไงต่อครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการนะครับ ไขแกนนะครับผมตาม step ที่ผมชอบนะครับผม ทำการปรับแกนเลย นี่ครับผมตัวปรับแกนมาแล้ว ก็คืออันนี้ผมเพิ่งแกะจากกล่องเหมือนกันนะครับผมก็คือไม่ได้ปรับอะไรจากโรงงานแล้วคือแบบโคตรชอบนะครับ ครับการปรับของผมนะครับอันนี้เป็นการ set up ของผมเลยนะ ผมจะปรับไปที่เกียร์ระดับอันนี้มันอยู่หลวมสุดถูกไหมผมจะปรับไปอีก2คลิกนะครับผม1 2ประมาณนี้ปกติผมจะใช้ระดับนี้หมดเลยนะครับที่เป็นของ MoYu นะ ปรับไปทุกด้านนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นการปรับเข้าแล้วนะครับผมแล้วจากนั้นพอเราปรับแกนแล้วไงต่อครับเราก็ ดูที่แรงแม่เหล็กนะครับผมแต่คือตอนนี้ผม โอเคกับแรงแม่เหล็กมากๆครับตอนนี้แม่เหล็กโรงงานปรับไว้ที่3นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกับ MoYu อันเก่าของผมนะครับ อันนี้ครับ MoYu อันเก่าของผมปรับแม่เหล็กไปที่2นั่นเองนะครับผม อันนี้ปรับไปที่3ซึ่งผมโอเคนะผมขอไม่อนุญาตปรับนะครับเพราะผมว่าของโรงงานก็โคตรดีอยู่แล้วนะครับผมครับต่อไปนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะทำการนะครับหล่อลื่นสปริงนะครับผม สปริงถามว่าหล่อลื่นทำไมครับสปริงมันมีผลนะครับถ้าเราหล่อลื่นสปริงเนี่ยมันจะทำให้การบิดที่ค่อนข้างจะ ราบรื่นมากขึ้นนะครับมันมีผลนะครับโดยผมจะใช้นี่นะครับผมตัวเวทไฟนะครับในการหล่อลื่นสปริงนะครับผม โอเคครับวิธีการง่ายๆครับผมมันจะมีตัวนี้มาให้เปลี่ยนถูกไหมครับโดยเราจะเปิดฝาสีดำก่อนฝาสีดำมันเป็นตัวปิดหัวน้ำยานะครับไม่ให้น้ำยาหกจากนั้นนะครับให้เราใส่ตัวหัวสีเขียวลงไปแทนปุ๊บเดี๋ยวก็บิดประมาณนี้ จากนั้นครับเราก็แค่นี้เสร็จแล้วเราก็กดบีบไปเลยผมจะบีบแทรกตรงช่องนี้นะครับผมเพื่อใส่น้ำยาลงไป กดแล้วทีนี้เราก็กดฉีดยาได้เลยนะครับผม ค่อยๆบีบนะครับอย่าบีบเยอะนะครับ เรามาระวังนิดนึงนะครับผมทุกคน ระวังมันเยอะโอเค เราก็ทำอย่างนี้ทุกด้านเลยนะครับผม โอเคครับพอตอนนี้เราใส่ครบทุกด้านแล้วครับเราก็จะทำการเก็บตัวนี้การเก็บก็ให้พยายามดึงเข้านิดนึงครับเพื่อให้น้ำยามันเข้าไปที่หลอดนะครับไม่งั้นมันจะค้างอยู่ที่สีเขียวแล้วมันจะหกนะครับประมาณนี้ ได้แล้วเราก็ขออนุญาตวางไว้ก่อนครับยังไม่มัดเก็บนะแต่ถ้าการเก็บก็ง่ายๆนะครับการเก็บก็ง่ายๆครับก็แค่เราเปลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวสีดำกลับเดี๋ยวผมเก็บให้ดูเลยก็ได้ครับ ปึ๊บ แต่ถ้าความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราแกะออกมาหมดเลยนะครับเราจะหล่อลื่นตรงสปริงได้แม่นยำกว่านี้ครับอันนี้ผมเป็นการหล่อลื่นสปริงที่แบบโดนไม่อาจจะโดนแบบก็โดนนะครับแต่ว่าเราต้องไปบิดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราถอดหมดเลยนะครับถอดหมดเลยแล้วหล่อลื่นแบบฉีดสปริงตรงๆมันจะ ได้รับแบบเต็มๆครับอันนี้เราต้องไปบิดให้มันกระจายอีกทีนะครับ โอเค โอเคครับพอนี้เราก็มาทำการบิดนะครับให้กระจายน้ำยาตรงสปริงนะครับ โอเคครับก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่านุ่มขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็พยายามแก้กลับก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยลูปเส้นเสร็จขั้นตอนต่อไปนะครับผม โอเคครับขั้นตอนต่อไปในการลูปนะครับผมจะใช้ ตัวอังสตอมนะครับผม อังสตอมดิกนิทัสนะครับผมเป็นตัวที่หนืดนะครับผมหนืดสูงนะ เราจะเปิดฝามาครับมันจะเป็นอย่างนี้ต้องระมัดระวังนะครับผม ครับแล้วก็ทำการ ดึงชิ้นเอ็ดออกมาตัวหนึ่งนะ แล้วเราก็ ในซองนะครับเขาจะมีก้านนี้มาให้นะครับผมมันเป็นก้านในการหล่อลื่นนะครับผมในการตักสารตัวดิกนิทัสนะครับออกมา ผมขออนุญาตนะครับใช้ตัวที่ฝาก่อนนะมีค่าที่ฝานะครับมันจะได้ไม่เปลืองนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ป้ายตรงเขาเรียกว่าตอร์ปิโดนะครับผมของชิ้นเอ็นเนี่ยตรงนี้ครับป้ายไปเลย กระจายนะครับขออนุญาตครับกล้องไม่โฟกัส นี่ครับป้ายไปเลย นี่ครับแล้วเราก็ป้ายอีกนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โอเคครับแล้วก็พอเราป้ายไปแล้วนะครับที่ตอร์ปิโดครับแล้วเราก็ประกอบกลับนะ โอเคครับพอเราประกอบกลับไปแล้วเนี่ยทีนี้ครับเราขออีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ป้ายตรงชิ้นนะครับชิ้นเนี่ยผิวสัมผัสตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับและทีนี้เราก็ทำการขออนุญาตเก็บกลับก่อนแล้วกันนะ แล้วเราก็บิดครับบิดกระจายน้ำยาให้มันทั่วนะครับผม โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามากระจายน้ำยาให้ทั่วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กระจายน้ำยาทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมจะลองบิดกลับให้ดูแล้วลองฟังเสียงดูครับตอนนี้มัน โคตรนุ่มเลยนะครับอันนี้จะนุ่มมากๆเลยนะครับ มันแบบค่อนข้างที่จะนุ่มแต่ว่ามัน speed จะลดลงนิดนึงครับเพราะว่าตัว อังสตอนี่มันลด speed พอสมควรนะครับผม พอเรากระจายน้ำยาแล้วนะครับผม แล้วทีนี้เราจะใช้ตัวมิทิกนะครับผมในการ ลูบเข้าไปนะครับผม เปิดฝาลูบทีนี้ไม่ต้องแกะอะไรครับให้เราใช้ตรงพื้นผิวเนี่ยแหละ ใส่เข้าไปเลยครับโดยตัวมิทิกเนี่ยเราจะใส่ประมาณ2หยดนะครับผม หยดไปเลย1ผมขอกลับด้านนะครับมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้กระจายน้ำยาให้เร็วๆนะโอเค2หยดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการบิดกระจายน้ำยาเหมือนเดิมครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กระจายน้ำยาเสร็จแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับตัวมิทิกเนี่ยที่มันสารที่สกัดมาจากพืชถูกไหมครับดังนั้นมันจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับผมเป็นกลิ่น แต่ก็โอเคครับไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่ามันมีกลิ่นนะครับผม ก็ลองฟังเสียงดูครับตอนนี้มันโคตรนุ่มนะครับนุ่มมากๆครับ คือมิทิกมันเป็นตัวที่ผมบอกว่ามันให้ทั้งความนุ่มและให้ทั้งความลื่นนะครับผมและรวมกับอังสตอเข้าไปอีกคือมันกลายเป็นแบบว่าทั้งนุ่มทั้งลื่นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้สำหรับผมมันยังรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงไงเพราะว่า อังสตอมันหนืดจัดๆแล้วทีนี้มันรวมกับมิทิกถึงมิทิกจะให้ความลื่นแต่ว่ามันจะเป็นในความนุ่มด้วยนะมันยังลื่นไม่พอนะครับนั้นผมจะใส่ DM 37 ลงไปเพิ่มอีกนะผมที่2หยดนะครับ DM 2หยดใส่2หยดเหมือนกันครับ DM ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ให้น้ำยาที่โคตรลื่นเลยนะครับดังนั้นผมจะใส่ ไม่เยอะนะครับเป็น2หยดเล็กๆนะครับไม่ได้เยอะเท่าแบบมิทิกนะครับผม ใส่ละ2หยด พอใส่ครบ2หยดแล้วครับทีนี้เราทำการ break in เลยนะครับก็คือทำการบิด ตอนนี้ทำการ break in เสร็จแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ครับเดี๋ยวให้ลองฟังเสียงคร่าวๆดูนะครับผม นี่ครับลองฟังจากเสียงครับถ้าใครแบบได้ฟังเสียงตอนต้นคลิปนะครับที่ก่อนลูปเนี่ยคือเสียงมันจะต่างกันประมาณนึงครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะ เสียงเบากว่าคือง่ายๆคือมันจะนุ่มกว่านะครับผมคือนุ่มมากๆเลยครับตอนนี้เป็นรูบิกที่โคตรนุ่มเลยนะ cutting ครับ โอ้โหดีมากๆครับด้วยความที่ผมชอบที่มันเป็นแบบ magnet core อยู่แล้วนะครับ มันนุ่มอยู่แล้วและอันนี้คือแบบใส่น้ำยาคือโคตร god นะครับ นี่ก็เป็นเซตน้ำยาที่ผมชอบนะครับซึ่งผมก็มีชอบปกติผมก็ใส่หลายรูปแบบครับแต่ว่าอันนี้เป็นแบบที่ผมชอบมากๆนะครับที่ใส่กับ WRM นะ เพราะว่ามันเข้ากับ WRM ของผมนะเพื่อผมลองมาหลายแบบนะครับก็เป็นแบบที่ผมชอบมากๆนะแบบนี้ ที่ผมใส่หลายลูกนะครับแบบนี้นะครับผม ซึ่งใครที่อยากแบบลองแบบ lube set ตามผมนะผมและอยากได้น้ำยาที่สุดพรีเมียมที่ตอนนี้มีขายในไทยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ทาง Candy Speed ได้นำเข้ามาแล้วผมใครที่สนใจนะผมสามารถไปสั่งซื้อได้นะครับผมที่เว็บ Candy Speed นะผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สินค้าไว้ที่ description นะครับผม ก็แล้วใครอยากลองตามก็ไปลอง set up ดูได้ครับคือโคตรนุ่มครับดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้คงมีเท่านี้แหละครับผมก็เดี๋ยวมีคลิปท้ายโซฟท้ายคลิปได้ครับผมโอเคครับก็สำหรับการรีวิวในวันนี้คงมีเท่านี้ครับผมมากครับสวัสดีครับ โอเคครับและอันนี้คือส่วน เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการได้รูบิกนะครับฟรีๆไปเลยนะครับผมเป็นการแจกรูบิกจากทางร้าน Candy Speed นะครับผมเป็นลูกใหม่นะครับแล้วค่อนข้างดีครับคือแกน Monster Go EDU M นะครับผมเป็นลูกใหม่จากทางแกนเป็น Budget Q นะครับที่ลูกราคาไม่แพงแต่คุณภาพโคตรดีนั่นเองนะครับผมก็ทาง Candy Speed จะแจกทั้งหมด10รางวัลนะครับผมก็กติกาง่ายๆครับแค่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ทักไปที่ Line แอดนะครับ Line แอดนะครับ Candy Speed นะครับผม คือแคปไปนะครับแคปหลักฐานว่าคุณคอมเมนต์ที่คลิปนี้คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับผมแล้วส่งไปที่ Candy Speed นะครับก็จะแจกทั้งหมดแค่10รางวัลเท่านั้นนะครับผมก็ใครเร็วได้นะครับใครช้าก็อดนะครับผมรีบนะครับก็อันนี้เป็น การแจกทางพิเศษของทางร้านเองนะครับผมไม่ใช่การ giveaway ของผมแต่อย่างใดนะครับผมก็โอเคครับก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะได้รูบิกฟรีจากทางร้าน Candy Speed ผมเป็นลูกที่ดีมากๆนะครับผมโอเคครับ